สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่า ทางด้านพรพจน์นะครับแจ้งกระจ่างหรือว่าเพชรวัย50 ปีซึ่งตกเป็นจำเลยในคดีถูกกล่าวหาว่าร่วมยิงพลุและก็ปาประทัดในม็อบ 18 ตุลา 64 บริเวณแยกดินแดง ซึ่งเขาถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2564 จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยครับซึ่งใช้เวลานานกว่า 115 วันแล้ว โดยยังไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวจากทางศาลอาญา ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2565 ทนายความได้รับแจ้งจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าพรพจน์นั้นมีอาการไอเจ็บหน้าอกมีไข้และอ่อนเพลียจึงถูกส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ทนายความได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อติดต่อขอเยี่ยมพรพจน์โดยเจ้าหน้าที่ปฏิเสธการให้เข้าเยี่ยมเนื่องจากในขณะนั้นอยู่ระหว่างรอทราบผลการตรวจอาการพรพจน์จึงต้องถูกกักตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อจึงไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ จนกระทั่งวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 โรงพยาบาลนั้นแจ้งผลจากการตรวจเสมหะของพรพจน์พบว่าเขาติดเชื้อวัณโรคและมีอาการอยู่ในระยะแพร่เชื้อรุนแรงสามารถแพร่เชื้อให้กับคนรอบข้างได้จากนั้นเขาถูกส่งตัวกลับไปรักษายังแดนพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยพรพจน์ต้องถูกแยกตัวไปรักษาในห้องกระจกปลอดเชื้อจนกว่าจะหายดีเป็นปกติเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ระบุว่าวัณโรคเป็นโรคที่ผู้ต้องขังป่วยเป็นจำนวนมากแต่สามารถรักษาให้หายขาดได้จากการทานยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องจึงไม่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ระบุอีกว่าพรพจน์จะถูกรักษาตัวอยู่ที่แดนพยาบาลไปอีกประมาณ 10-15 วันโดยจะได้รับยาทานแบบเม็ดเพื่อฆ่าเชื้อวัณโรคเมื่อเขาอาการดีขึ้นแล้วจึงจะประเมินอีกครั้งว่าจะสามารถให้ทนายความเข้าเยี่ยมได้หรือไม่ ทำให้ตั้งแต่พรพจน์เข้ารับการตรวจหาวัณโรคที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จนถึงขณะนี้ทนายความยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมเพื่อพูดคุยและก็สอบถามถึงอาการป่วยของเขาได้จึงไม่ทราบเลยว่าเขามีอาการอย่างไรบ้างและได้รับการรักษาอย่างไร ก่อนหน้านี้เนี่ยครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2564 พรพจน์เคยติดเชื้อโควิด -19 ขณะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก่อนถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์และได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติในเวลาเดือนเศษนะครับทนายความก็ได้เปิดเผยแทบทุกครั้งที่ทนายความเข้าไปเยี่ยม พรพจน์เนี่ยเขามักจะพูดถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะและก็ความแออัดในเรือนจำโดยทำให้เขาพูดกับทนายในทำนองว่าการถูกขังอยู่ในนั้นทำให้เขาเสี่ยงกับโรคมากมายโดยเฉพาะโควิดเขาคิดว่าการอยู่ข้างนอกยังปลอดภัยกว่าหลายสิบเท่า ก็บอกว่าในคุกนั้นมีคนติดโควิดทุกวันหลายคนที่ติดเชื้อกว่าจะได้รับการพาตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ผ่านไปหลายคืนคนรอบข้างก็ติดโควิดกันแทบทุกคนเขาเฝ้าคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยตัวเองก็จะติดเพราะในคุกไม่มีที่ไหนปลอดภัยซึ่งสุดท้ายเขาก็พบว่าตัวเองนั้นก็ติดโควิดนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นอย่างที่บอกนะครับว่า ทางด้านในส่วนของพรพจน์นั้นก็มีการติดเรื่องของวัณโรคด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่กระทำความผิดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับถูกควบคุมตัวเอาไว้ในเรือนจำนะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะคนเหล่านี้เวลานี้หลายคนนั้นก็เดินหน้าเข้าสู่คุกเข้าสู่ตารางกันตลอดจากคดีข้อหาที่การก่อเหตุเนี่ยนะครับหลายครั้งหลายคราจากการชุมนุมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองครับ